สวัสดีนะครับ ผมโต่งนะครับ แอดมินติวหุ้นเนาะ วันนี้เช้าวันอังคารที่ 7 นะครับ ตลาดเปิดมาอยู่ในแดนบวกทันทีนะครับ วันนี้ผมมองตัวของ AOT นะครับ ตัว AOT เนาะ ผมว่ามีสัญญาณเข้าซื้อนะ 146.50 ตังค์ผมดู time frame เล็กนิดนึงนะครับ เดี๋ยวไม่ต้องกังวลนะครับ เดี๋ยวผมจะกลับไปอธิบายให้ฟังนะครับ ว่าผมวิเคราะห์ยังไงเนาะ 146.50 ตังค์ดู time frame 15 นาทีนิดนึงนะครับ ผมซื้อที่ 146.50 สตางค์นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ผมหยุดวิดีโอแป๊บหนึ่งเนาะ เดี๋ยวขอซื้อก่อน นะครับ 146.50 สตางค์นะ AOT นะครับ ครับผม 146 นะครับ ก็ย่อๆมา 146 147 บ้างบางทีมาดู จุดที่ผมวิเคราะห์นิดนึงนะ จุดที่ผมวิเคราะห์ไว้นะครับ ผมดูลักษณะของ time frame ใหญ่ก่อนนะครับ ของตัว AOT อะเนาะ ผมดู day ก่อนนะครับ ผมดู day ว่าตอนนี้ราคาของ AOT เนี่ย ดูภาพใหญ่แป๊บนึงนิดนึงนะฮะ ภาพใหญ่นะครับ ผมว่าการปรับตัวลงมาของ AOT เนี่ย ยังปรับตัวลงมา ได้ดีกว่าทรงของ หุ้นตัวอื่นนะฮะ เพราะหุ้นตัวอื่นส่วนใหญ่ก็จะหลุดโลของตัวเองเกือบทั้งหมดเลยนะครับ ดูแต่ AOT ตัวนี้ยังสามารถยืนเหนือ ลักษณะของโลเดิมของตัวเองได้นะครับ แล้วก็ เรนที่เคยเบรกไปก็กลายเป็นลักษณะเหมือนแท่ง hammer ราคาห่างจากเส้น EMA 5 วันถูกไหมครับ ฉะนั้นเนี่ย ราคาอาจจะต้องมีการดีดขึ้นมาทดสอบบริเวณเส้น EMA นะครับ เนี่ยฮะ คิดว่าในลักษณะของ time frame day เนี่ยราคาน่าจะดีดขึ้นไป ทดสอบนะครับ บริเวณตามเส้น EMA 5 วันนะครับ ซึ่งอาจจะตรงกับที่ราคาประมาณ 149 บาทเนาะ ตะกี้ต้นทุนของเรา 146.50 ตังค์นะครับ แต่ถ้าเกิดดูลักษณะของคลื่นแล้วเนี่ย ยังมองว่าตรงนี้น่าจะเป็นการ ปรับ correction นะครับ ในทิศทางของ ABC เนาะ ซึ่งถ้าเกิดเรามองลักษณะของเวฟย่อย ผมว่าลักษณะที่ลงมาแรงๆตรงนี้น่าจะเป็น impulse ของคลื่นที่ 3 นะครับ น่าจะมีการ rebound ขึ้นไปทดสอบ นะครับ อาจจะเป็นปรับตัวเป็น correction แบบ ซิกแซกหรือแบบยุ่งก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมเอาปากกาแป๊บหนึ่งเนาะ อันนี้เป็นแนวคิดของผมนะครับ ที่ผมคิดว่าผมมองเห็นนะ แป๊บหนึ่งนะฮะ ตรงนี้เนี่ยผมว่าน่าจะจบ wave 5ของ Impulse แล้วนะครับบริเวณนี้ ยอดเนี่ยนะครับ เพราะว่าลักษณะของ เนี่ยมันเกิด divergence ตลอดนะครับ อันนี้น่าจะจบ wave 5ไปละ ฉะนั้นต่อไปมันก็น่าจะปรับตัวเป็นลักษณะของ ABC เนาะ แต่ตัวนี้ผมมองเห็นถ้าเกิดอ่านลักษณะเป็น wave นะครับ ผมมองว่าตรงนี้เป็นลักษณะของ wave 1นะฮะ wave ที่2แล้วปรับลงมาเนี่ยเป็น wave ที่3นะครับ wave ที่4อาจจะ sideway ก็ได้เพราะว่า wave ที่2มันปรับตัวแบบง่ายครับ แล้วอาจจะหลุด low ลงมานะครับ เพื่อทำลักษณะของ wave ที่5นะครับ เพราะว่าตรงนี้ผมดูจาก MACD แล้วมันยังเป็นภูเขาใหญ่ๆอยู่เลยอะยังไม่ได้เป็นลักษณะของ Divergence ถ้าเป็น Divergence นั่นหมายถึงน่าจะจบ คลื่น Impulse ของคลื่นที่5นะครับ แล้วตี trend line สมมุตินะแล้วสามารถเบรกแล้วยืนเหนือได้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเป็นการกลับทิศ ของตัวราคานะครับ ซึ่งผมมองว่าตอนนี้เราเล่นเก็งกำไรระยะสั้นไง ในการที่ wave 3น่าจะจบเพื่อดีดขึ้นไปเป็น correction ของ wave ที่4นะครับ เก็งกำไรระยะสั้นนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของ time frame day เนาะผมดู240นาทีนะ เห็นไหมครับ ดีดมาที่147ละโอกาสไปทดสอบเส้น EMA สีเหลืองที่149มีนะครับ ตัวนี้149มีนะ เดี๋ยวผมดูหน้ากระดานแป๊บหนึ่งนะ100ผมว่าโอกาสขึ้นไปเทส149มีนะครับ เนาะเลขเดียวกับตัว SCB เมื่อวานเลย อ่ะก็ดูลักษณะของบริบทมันนิดนึงนะครับ ใน time frame นี้ผมก็ยังมองว่าเป็น impulse ของคลื่นที่3อยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดดูหลักจากลักษณะของ time frame เล็กเนี่ยมันอาจจะครบคลื่นแล้วไง เป็น impulse ของคลื่นที่5พร้อมที่ดีดขึ้นไปอย่างเงี้ย60 นาที60 นาทีก็ไม่เห็นอะไรนะครับ เห็นแค่ว่าราคาเนี่ยเคยขึ้นไปทดสอบ ตอนนี้พยายามปิดเหนือเส้น EMA สีแดงเนาะ ก็คือ 21 วัน นะครับ ค้างฟิโบหน่อยไหม หาแนวรับแนวต้านของราคานะครับ ปึ๊บเห็นไหม147งั้นต้านแรกมันอาจจะอยู่ที่147นะครับ ผมดู15นาทีนิดหนึ่งนะครับ15นาที ถ้าดูที่15นาทีนะครับก็จะเห็นว่ามันครบคลื่นนะ เดี๋ยวเราลองตีลักษณะ trend line ดูนะครับเทรนต้านของราคานะครับ บริเวณนี้ ซึ่งต้านบริเวณนี้ก็อาจจะไปสอดคล้องกับเส้น EMA เท่าไหร่ครับ ที่เส้น EMA เนี่ยครับสีฟ้าเท่าไหร่100วันนะครับ147แล้วนะครับ ผมมองว่าราคา ถ้าเราวัดเว็บนี้ ที่149ผมว่าถึงอยู่นะ149นะครับ ถ้าอ่านจากลักษณะของคลื่นย่อยเนาะ ตรงนี้ผมอาจจะเป็น แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวอ่านแป๊บหนึ่ง เห็นแล้วฮะ147 50ตังค์แล้วครับขึ้นมาแล้วเนาะติดมาแล้วผมว่า149ถึงอยู่อะ ถ้าดูนะผมว่าตรงนี้เป็นลักษณะของ impulse ของคลื่นที่5นะครับ เนี่ย148แล้วเห็นไหมครับดีดขึ้นไปละอันนี้เป็นลักษณะของราคาทำ lower low เนาะ indicator เป็น higher low นะครับเป็นลักษณะของ impulse ของคลื่นที่5เนาะ บริเวณที่ปรับ ตรงนี้ลักษณะอาจจะเป็นของ wave ที่4นะครับ หรือที่เรียกว่า rising wedge เนาะ high ยกขึ้น low ยกขึ้นนะครับแล้วก็ทิ้งตัวมาลักษณะของ wave ที่5ซึ่งก่อนหน้านั้นบริเวณนี้น่าจะเป็นลักษณะของ wave ที่3นะครับเปิด gap ตรงนี้ไว้ลักษณะ gap บริเวณนี้เป็น gap ของแนวต้านของ wave ที่3แล้วก็เป็น wave ที่5ทีนี้ตัวนี้เป็น wave ที่3เนาะ มองเห็นเป็น wave ที่3แต่อื่นผมอ่านไม่เป็นนะ ผมดูไม่เป็นเป็นเทรนขาลงซึ่งต้องเอาอ่านไปในลักษณะ time frame เล็กอีกเนาะ จะมีความซับซ้อนนะครับต้องเข้าไปอ่านดูในนั้นก่อนสิ่งที่เรา เห็นได้ก็คืออาจจะ วัดเป้าหมายขาลงเนาะจากระดับ Fibo เนาะดูว่าเกิดภาวะเคลียร์แล้วหรือยัง อาจจะวัดจาก wave นี้ก็ได้นะครับ เนี่ยครับที่เรามองเห็นว่ามันเป็นฐานของ wave ที่3แล้วก็ ลักษณะของตรงนี้ครับ wave นี้ก็ได้เนาะ high low บริเวณนี้ high low 1 wave นะครับ ราคาก็เหมือนพยายามเคยขึ้นไปทดสอบเกือบถึง 661.8 แล้วก็ลงมาถึงเป้าหมายขาลง 127 เห็นไหมครับ ก็ถึงเป้าหมาย ล่างชัดเจนนะครับเกิดภาวะเคลียร์ล่างเพื่อดิดตัวขึ้นบน เนาะ ก็ ตัวนี้ดึงลงมาปุ๊บ หาต้าน ต้านนี้ ปุ๊บ นี่ขึ้นไปตรงๆหน่อย ถ้าถัดไปก็มองไป149นะครับเรนนี้ ค่อนข้างชัดเจนนะผมว่า119ไปถึงอยู่นะครับ โอเคเนาะเดี๋ยวคอยดูต่อนะครับ ว่าสามารถถึง149ได้ไหม ตอนนี้ AOT อยู่ที่ 147 นะครับ ก็กำไรอยู่เนาะ นะครับ ถ้าเกิดเราอ่านลักษณะของ time frame 5 นาทีจะอ่าน Elliott Wave ได้ชัดเจนเลยนะครับ ถ้าเกิดผมอ่านนะ ลักษณะนี้จะเป็นลักษณะของ Impulse ของคลื่นที่ 1 นะครับ ปรับตัว เป็น correction นะครับ อาจจะเป็น A B C ก็ได้นะครับบริเวณนี้ของ wave ที่ 2 นะครับ แล้วก็ทิ้งตัวลงมาแรงๆ เนี่ย คือ wave ที่ 3 นะครับ แล้วก็ปรับตัวขึ้นไปเป็น wave ที่ 4 ซึ่งฐานของ wave ที่ 4 เวลาปรับตัว จะไม่ควรเหลื่อมล้ำ ของ wave ที่ 1 เนาะ แล้วก็บริเวณนี้เป็น wave ที่ 5 ตอนนี้ นะครับ ตอนนี้มันจะปรับตัวอาจจะปรับตัวเป็น correction เป็น A เป็น B เป็น C ก็แล้วแต่อันนี้เราไม่รู้นะ หน้าที่ของเราคือตี trend line ปุ๊บ นะครับ เห็นไหมเห็นว่ามัน break trend line ขึ้นไป เนาะ ซึ่งตอนนี้ราคาลงมาพักละ หน้าที่ของเราถ้าเกิดคนพี่คนไหนจะช้อนนะ ก็วัด swing high swing low อย่างเงี้ยครับ รอพักโซน retest แล้วค่อยช้อนก็ได้ แถวๆเส้น EMA เนี่ยจะช้อนได้ แล้วซื้อตามขึ้นไปแบบเนี้ยแบบนี้ก็ได้นะ ครับ ซึ่งดูตอนนี้ราคา 147 เนาะ เป้าหมายของเราคือ 149 นะครับ ยืนพักที่เส้น EMA 5 วัน เดี๋ยวคอยดูต่อเนาะ ผมเปิด time frame เดิมไว้ time frame นี้นะ ขายจะไปขายที่ 149 นะครับ คอยดูเนาะ ตอนนี้ 147 โอเคนะ มาแล้วครับ ตอนนี้ AOT นะครับ อยู่ที่ ระดับราคา 147 อีกครั้งหนึ่งครับ ก่อนที่จะย่อลงมาเนาะ ซึ่งอันนี้ผมเปิดที่ time frame 1 นาทีนะครับ ลักษณะ Elliott Wave บริเวณนี้ก็จะชัดเจนเนาะ ตรงนี้ที่เรามองเห็นเป็นลักษณะของ lower low นะครับ indicator ยกตัวขึ้นนี่คือลักษณะของ Elliott Wave ของคลื่นที่ 5 นะครับ ซึ่งตรงนี้อาจจะปรับตัวเป็น A เป็น C หรือ 1 2 3 4 5 มาแล้วก็แล้วแต่ละ อันนี้เราไม่ทราบเนาะ ต้องเปิดไปย้อนกลับไปดูนะครับ ซึ่งลักษณะเนี้ยเราก็รู้ว่าอ๋อมันน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของคลื่น ถูกไหมครับ ฉะนั้นบริเวณนี้ที่ปรับขึ้นไปก็ได้เป็นลักษณะของ impulse คลื่นที่ 1 นะครับ ลงมาพักตัวเป็นคลื่นที่ 2 นะครับ แล้วตัวเนี้ย impulse ของคลื่นที่ 3 ช่วงที่วิ่งแรงๆนี่แหละ จากราคา 139.50 ตังค์ถึง 100 เกือบ 148 นะครับ นี่จะคือ impulse ของคลื่นที่ 3 สิ่งที่เราจะ confirm ได้ว่าเป็น impulse ของคลื่นที่ 3 ในที่นี้คืออะไรฮะ 1 ลักษณะของ volume เข้าเยอะๆ แบบนี้ ถูกไหมฮะ เนาะ 2คือเปิดลักษณะ gap ทิ้งไว้ตัวเนี้ย เหมือนลักษณะของ break away gap แล้วก็ gap บริเวณนี้เป็น run away gap เห็นไหมครับ ลักษณะคลื่นที่ 3 ฉะนั้นเนี่ย ตอนเนี้ยมันกำลังพักตัวเป็น correction ของ wave คลื่นที่ 4 นะครับ ซึ่งอาจจะปรับตัวเป็น A ขึ้นเป็น B หรือลงมา C ก็ได้นะ นี่ผมไม่รู้นะ หรือจะปรับตัวลงมาตัวเนี้ย จบ C แล้วก็ได้ แล้วก็เด้งขึ้นไป break ทำ new high หรือทำ double top ก็ได้ เพื่อเป็นลักษณะของ impulse คลื่นที่ 5 เนาะ ฉะนั้นเป้าหมาย แน่ๆเลยเนี่ยที่มันจะมาเนี่ย ระยะสั้นนะครับ ก็ high เดิม 148 มาแน่นอน นะครับ แต่เราเป้ามองไว้ที่ 149 เนาะ ฉะนั้นลองวัดเป้าหมายขาขึ้นของ wave 5นะครับ ลองดูเนาะ ก็ใช้ Fibo วัดนะครับ ปึ๊บ จากฐาน wave 3นะครับ กลางขึ้นไปก่อนใช้ยากเนาะ Fibo ของ eFinance เนี่ย เอาใหม่นะฮะ จาก High มา Low ถูกไหมครับ ก็กลับ Fibo ขึ้นไปหาเป้าหมาย wave 5ปึ๊บ ตอนนี้ราคาลงมาพัก test ที่ 78.6% นะครับ เป้าหมายจริงๆอยู่ที่ 150 นะ เป้าหมายขาขึ้นนะ ลองวัดก่อน wave 1ชั้น wave 1 wave 1 wave 5อ๋อโอเค ถ้าเกิดเราลองวัดสัดส่วนของความเท่ากันนะครับ wave 3ในคลื่นของ Elliott Wave wave 3ต้องไม่ใช่ wave ที่สั้นที่สุดถูกไหม ถ้าเกิดคุณพี่ลองวัดความยาวระหว่าง wave 1นะ สมมติเท่ากับ A นะ แล้วเราก็มาวัด range นี้ นี่ผมลบก่อนนะ สมมติ wave 1ยาวเท่ากับ A นะ แล้วเราก็เอานิ้วของเราเนี่ยวัดจากฐานของ wave ที่ 5 นะครับ สมมุตินะว่าตรงนี้ปรับตัวเป็น wave ที่ 5 จบละ วัดจากตรงนี้แล้วตรงนี้มันจะได้เท่ากับ A นะ ความยาว ลองดูเนาะ ฉะนั้นเป้าของเราก็ตอนแรกมองไว้ที่ 149 เนาะ แต่ถ้าเกิดมาวัดจาก time frame 1นาที ผมมองไว้ที่ 150 นะ เป้าขาขึ้น คอยดูเนาะ อันดับแรกมันจะทำ new high ก่อนทำ double top ก่อน ถ้า break double top ไปได้มันก็จะเป็นลักษณะของ exhaustion strong move ของ wave ที่ 5 นะครับ ที่เป้าหมาย 150 อ่ะ คอยดูนะ เดี๋ยวคอยดูว่ามันถึงหรือเปล่านะครับ ผมหยุดอัดวิดีโอก่อนนะครับ ดู AOT ต่อนะครับ ท่าอากาศยานเนาะ ซึ่งตอนนี้ที่เรามองเห็นตรงนี้น่าจะเป็นลักษณะของ correction ของ wave ที่ 4 นะครับ บริเวณนี้อาจจะปรับตัวแบบเป็น sideway เนาะ เพราะว่า ของบริเวณนี้มันปรับตัวเป็นลักษณะของ zigzag ไปแล้วนะครับ ฉะนั้น wave ที่ 4 เนี่ยเวลาปรับตัวมันก็อาจจะปรับตัวแบบยุ่งๆ แต่ที่นี้อาจจะมองเป็นลักษณะของ flat ก็ได้นะ sideway ถ้าเกิดจะวิ่งขึ้นวิ่งลงเงี้ยอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะแล้วค่อยเบรกขึ้นไปเป็น wave ที่ 5 อย่างนี้ก็ได้นะครับ ตอนนี้ราคา อยู่ที่ 147 บาทเนาะ นะครับ เดี๋ยวคอยดูต่อนะครับ ว่าสามารถจะขึ้นไปถึง 149 หรือเป้าหมายที่ 150 ได้หรือเปล่า เนาะจริงๆ เป้าหมายจาก Fibo เนี่ย 150 นะ แต่เป้าหมายที่เราเล็งไว้ในใจ เพราะว่าดูจากแนวรับแนวต้านใน time frame อื่นมันจะ 149 บาท นะครับ ต้นทุน 146.50 ตังค์นะครับ ตอนนี้ 147 เดี๋ยวคอยดูต่อเนาะ เอาละครับ มาดู AOT ต่อนะฮะ ตอนนี้ราคาก็ break new high เนาะ ที่มองว่าลักษณะน่าจะเป็น impulse ของคลื่นที่ 3 นะครับ เบรกหลอกครั้งหนึ่งลงไปทดสอบแล้วขึ้นมา break new high ได้นะฮะ เป้าหมายที่เรามองที่ 149 ตอนนี้ถึงแล้วนะครับ เป้าหมายถัดไปผมมองที่ 150 นะครับของ AOT เนาะ ซึ่งลักษณะเนี้ยถ้าราคาถึง 159 เนี่ย น่าจะเป็นลักษณะ impulse ของคลื่นที่ 5 น่าจะครบแล้วนะฮะบริเวณนี้ ฉะนั้นก็จะมีการปรับตัว correction เป็น ABC ลงมาเนาะ ฉะนั้นถ้าเกิดราคาถึง 150 ที่ Fibo 127% ตรงเนี้ย ผมจะขายทำกำไรเลยนะครับ ต้นทุนของผม AOT อยู่ที่ 146 บาท 50 ตังค์นะครับ ผมรอที่ 150 บาท 40 ตังค์เนี่ยแถวนี้แหละนะครับ หรือดูอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดราคาหลุดเส้น EMA 21 วันผมก็คัดออกนะครับ แต่ผมเชื่อว่าเป้าหมายน่าจะถึงนะอีกนิดเดียวฮะ 150เดี๋ยวผมดูกระดานแป๊บนึงนะฮะ 150 150.50 ผมว่าถึงอยู่นะครับ150 บาท 50 ตังค์อ่ะ ผมมองตรงนั้นนะ 150 บาท 50 ตังค์ก็คือบริเวณนี้แหละ เดี๋ยวคอยดูนะครับ ถ้าถึงเป้าหมายบริเวณนั้นผมขายออกกับอีกกรณีนึงหลุด EMA 21 วันบริเวณนี้ผมก็ขายออกนะครับ ซึ่งตอนนี้กำไรแล้วนะครับ นี่ลักษณะ Elliott Wave ชัดเจนนะครับ Impulse ของคลื่นที่ 5 บริเวณนี้ เดี๋ยวคอยดูนะครับ เอาละครับ ราคาขึ้นไปทดสอบบริเวณแนวต้านที่ 150 บาท 50 ตังค์เรียบร้อยแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็ย่อลงมาที่ 150 ต่อ ผมขายทำกำไรนะฮะ จะไปต่อก็แล้วแต่ละผมไม่สนใจแล้วนะฮะ เพราะว่าผมเองมองลักษณะบริเวณนี้ครบคลื่น Elliott Wave แล้วนะครับ ซึ่งถ้าเกิดไปต่อนั่นหมายถึงจะเป็นลักษณะของ Elliott Wave คลื่นที่ 5 ยืดตัวนะครับ ซึ่งถ้าเกิดพิจารณาลักษณะ ในที่นี้นะฮะ ถ้าเกิดเรา พิจารณาเนี่ยครับ 150 บาท 50 ตังค์ท้ายที่สุดเราก็ต้องถึงนะฮะบริเวณนี้ ถ้าเกิดเราดูลักษณะพิจารณาคือความยาวของ wave คลื่นที่ 1 ถ้าเราดูจากบริเวณนี้นะฮะ พักตัวเป็นย่อ wave ที่ 2 เป็น ABC นะครับ แล้วก็เป็น impulse wave ที่ 3 แล้วก็ correction ของ wave ที่ 4 ลักษณะเหมือน flat นะครับ แล้วก็ทำ new high ขึ้นไปเป็น wave ที่ 5 บริเวณนี้นะฮะ ความยาวของ wave ที่ 1 ตอนเนี้ย มันยาวเท่ากับ impulse ของ wave ที่ 5 เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าลองวัดดูเนาะเนี่ยครับ ตอนนี้ถึง 150 บาท 50 ตังค์ ผมขายแล้วนะครับ ขายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ จะไปต่อไม่สนใจแล้ว เพราะผมมองเห็นว่า มันครบคลื่นของ impulse คลื่น 5 ความยาวเท่ากับ impulse ของคลื่นที่ 1 แล้วนะ ต่อไปก็จะเป็นการปรับตัว correction ABC ลงมานะครับ ถ้าดูจากลักษณะ time frame ใหญ่เนาะ ผมขายเรียบร้อยแล้วนะครับบริเวณนี้ เดี๋ยวดูพอร์ตแป๊บหนึ่งนะครับ150จุด high 150 50 ตังค์โอเคครับ เพราะบางทีมัน real time ไม่ตรงกันนะครับ2อันนี้ผมว่างงเหมือนกัน ฉะนั้นดูลักษณะ time frame ใหญ่นะครับว่าไปติดบริเวณไหนเรียบร้อยแล้วผมดู60นาทีกัน จริงๆ60นาทียังมีทางวิ่งขึ้นอยู่นะครับ ที่แนวต้านนี่ฮะเส้นสีขาวนะครับ ก็คือ EMA 50 วันเนาะ ที่ราคา152 บาท ลองใส่ Fibo ดู ถ้าเป็นเว็บนี้ได้ไหม ยังวิ่งขึ้นได้นะครับผมยังมองเห็นที่152 บาทนะครับ แต่ผมขายไปแล้วไม่เป็นไรฮะ ขึ้นต่อก็ไม่เป็นไร ดูที่60นาที ดูที่240นาที ดูที่ day สิ ยังขึ้นต่อนะครับแต่ไม่เป็นไรผมขายไปแล้วเนาะบริเวณนี้ นะครับ ก็ต้นทุน146 บาท 50 ตังค์ขายที่150 บาท 50 ตังค์นะครับตะกี้ แต่ได้ขายจริงๆก็ที่บิดกับอาร์คเนาะมันห่างกันก็จะเป็นที่150 บาทถ้วนนะครับ โอเคเดี๋ยวเราดูช่วงเย็นเนาะว่าช่วงเย็นจริงๆแล้วตลาดจะไป ถึงที่ราคาไหนนะครับซึ่งผมเอง151 บาทมาแล้วฮะก็ขายหมูไปเรียบร้อยแล้วบริเวณนี้ คอยดูเนาะแต่ผมขายไปที่150 บาท 50 ตังค์เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวดูว่าท้ายสุดช่วงเย็นเนี่ยจะไปถึงที่152 บาทหรือเปล่านะ ที่ผมมองไว้นะ โอเคนะครับเดี๋ยวดูต่อนะฮะ เอาละครับตอนนี้ตลาดปิดแล้วนะฮะ AOT เนาะ วันนี้ก็ขึ้นไปทดสอบ New High เลยนะครับที่ระดับราคา151 บาท 50 ตังค์นะครับโดยทิ้งแกลบไว้ด้วยนะ แต่ระวังนะระวังสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับเพราะว่าลักษณะที่มันเปิดแกลบบริเวณเนี้ยแล้วพร้อมกับเกิดภาวะ divergence แบบเนี้ยเขาเรียกว่า exhaustion gap นะครับซึ่งมันอาจจะลงมาปิดทุกครั้งนะครับถ้าเป็น Elliott Wave ของคลื่นที่5นะ ฉะนั้นวันนี้ก็กำไรเนาะ เข้าซื้อที่ราคา146 บาท 50 ตังค์นะครับไปขายที่150 บาท 50 ตังค์เนาะราคาทำ new high ที่151 บาท 50 ตังค์นะครับ ไปดูเป้าขึ้นจริงๆในลักษณะของ time frame 15 นาที ที่60 นาทีก่อนนะครับแนวต้านนะเนาะ ยังมีนะที่บริเวณนี้ฮะ153 บาทอาจจะถึงนะอาจจะถึง แต่สิ่งที่เราสังเกตคือลักษณะของ time frame เล็กตะเกีย1นาทีอะครับหรือ5นาทีก็ได้เห็นไหมเปิดลักษณะเปิด gap พร้อมกับเกิดภาวะ divergence แบบนี้ ระวังมันจะเป็นการ ขึ้นไปหลอกแล้วลงมาปิดระวัง นะครับพรุ่งนี้อย่าซื้อตามนะครับ ต้องพิจารณาดีๆนะครับ
แต่ถ้าเกิดเราอ่านลักษณะ Elliott Wave ของบริเวณนี้ก็จะชัดเจนเลยของ time frame 5 ทีก็นี้เป็นลักษณะของคลื่นที่3เนาะ runaway gap เป็นคลื่นที่ 4 แล้วนี้ก็เป็น impulse ของคลื่นที่ 5 นะครับ โอเคเนาะวันนี้ก็กำไรนะครับ วันนี้น่าจะกำไรกันทั่วหน้าแหละเซ็ตขึ้นนะฮะถ้าเกิดใครเข้าวันนี้ โอเคเนาะเดี๋ยวยังไงผมมีจังหวะเข้าทำกำไร ในตลาดหุ้นนะครับของหุ้นตัวไหนนะผมจะอัดเป็น case study อย่างนี้ทุกครั้งนะครับเพื่อให้ พี่ๆนักลงทุนได้ ศึกษากันนะครับแล้วก็แชร์ความรู้กันเนาะ โอเคนะครับสวัสดีครับ